ก็
เอาประมาณกี่ตัวดีจ๊ะ
เอาแค่สองตัวพอ
ได้เลยชอบตัวไหนรีบมาเลย
หยิบเลย เอาเลยสองตัวพอ
นี่เนาะ
เอาดวงที่แม่ค้านี่แหละ
ได้เลยค่ะ
ค่ำคืนนี้ หลับตาปิ้งเลยอ่ะ เกาะ ค่ำคืนนี้นะครับ นางหลับสบาย ลอยตุ๊บปองตุ๊บปองอยู่ อ่ะ ไม่กวนไม่กวนละเริ่มสนิทเริ่มเชื่องแล้วครับ สามารถจับได้อุ้มได้ละ ก็ อ่ะอับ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  อับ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  ลอย เวลาเขาจะพองเนี่ยเขาพองตัวแล้วเขาลอยตัวเลย อ่ะ โอเคหลับฝันดี ตะเอ อลอยคอลอยคอ อ่ะขออุ้มหน่อยได้ไหม เริ่มอุ้มได้แล้วอ่ะเริ่มอุ้มได้แล้ว อ้าวอุ้มได้แล้วอุ้มได้แล้ว อ่ะนั่งอยู่บนนี้ก็ได้ลูก ปุ๊บ เริ่มอุ้มได้แล้วนะเอ้า อุ๊บ อ่ะ เริ่มอุ้มได้แล้ว อุ๊บ อุ๊บ อ่ะ ว่าไงอัพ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  อัพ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  โอเคอ่ะ ไปเลย <laughs> อุ้มได้แล้วอุ้มได้แล้วอ่ะ ไปไหนกันหมดน้อ ก็เลยมีตัวนี้มาแทนเอ้า เช้าเช้า จัดไปจัดไป เพราะว่าเราอยู่ในป่าในเขาเฮ้ย เราอยู่ในป่าไม่ได้อยู่ในเขา เจ้านี่ก็มาแทนเอ้า แล้วส่วนน้องกบล่ะไปไหน โอ้โหสงสัยไปเที่ยวกันหมด ยังไม่กลับมาเลย อ้าว ไม่เป็นไรไม่กลับมาก็ไม่เป็นไรตอนนี้ตอนเช้าเช้าเช้านะครับ ก็เจ้า นี้มาแทนอ้าวโอเค <coughs> อ่ะเริ่มไม่กลัวละตอนนี้เริ่มไม่หนีเริ่มไม่ดำน้ำแล้วโอเค อ่ะ เริ่มสนิทละ วันนี้ก็จะไป ออกไปทำงานละอ้าวอีกตัวหนึ่งก็ สงสัยไปเที่ยว ก็เดี๋ยวก็กลับอีกสักครู่ ก็กลับเนาะ นี่ตัวใหม่อัพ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  ไม่หลบละ อันนี้เรากล้องไปใกล้ๆดูสิ เอะเอตะเอ ทำตากระพริบกระพริบตะเอ ตะเอตะเอตะเอ ไม่กลัวแล้ว อ่ะ ที่อยู่แสนสบาย นี่ มีหมอนให้ด้วย อ่ะอยู่บ้านนะ เดี๋ยวพ่อไปทำงานแล้ว อย่าดื้อล่ะ อ้าว นั้นอีกตัวหนึ่งครับ น้ำมันใส มุดน้ำอยู่ นะ โอเค มุดน้ำทั้งวันทั้งคืนเลย อันนี้มาใหม่นะ มาใหม่ เล็กตัวหนึ่งนี่อยู่นี่ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า อีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็ มาใหม่สองตัว อันนี้ขอน เอาไว้เขาเกาะ เอาไว้เขาเกาะ อ่ะ ยังไม่จับครับ เพราะว่าเพิ่งเอามาใหม่ ปล่อยเขา อยู่อย่างนี้แหละ น้ำดำน้ำอยู่ตั้งนาน นะ เอ๊ดำน้ำตั้งแต่เช้าแล้ว หนูไม่ได้ออกไปไหนเลย เดี๋ยว เอ๊ะ โถ ก็นึกว่า นึกว่าจมน้ำ เนาะ อ่ะ แค่นี้ละอ่ะเกาหน่อยเกาหน่อย เอาไม่เอาละไม่เล่นละไม่เล่นละ ไม่เล่นละไม่เล่นละ อุ้มได้ไหม ขออุ้มได้ไหม ขออุ้มได้ไหมอุ้มได้ไหมอุ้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 ม ขออุ้มนะ โอ้ กำลังดีกำลังดีไม่ให้อุ้ม ตื่นเต้นตื่นเต้นโอเคเอาแค่นั้นแหละ ลอยคออยู่ แอบถ่ายแอบถ่าย ตัวใหญ่มากตัวนี้ประมาณเกือบกิโล อันนี้เอามาใหม่ครับ เอามาใหม่ครับ เข้าใกล้ยังไม่ได้ยังไม่เชื่องพอ นะ ลอยคออยู่ตรงนี้แหละทั้งคืน เดี๋ยวนางก็จะดำน้ำ ให้ดู อ่ะ ก็ นอนอยู่ข้างล่างครับ นอนอยู่ข้างล่างนะฮะ น้องมาใหม่ครับ น้องมาใหม่ นี่ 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 เห็นไหม ก็ปล่อยเขาไปนะครับ มาใหม่ยังไม่จับครับ ปล่อยให้อยู่แบบสบายๆ เลย อยู่ในตะกร้าตัวหนึ่งครับ แล้วก็มุดอยู่ข้างล่าง อ่ะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งครับ ก็เอามาปล่อยสองตัวเมื่อวานนะฮะ ก็โอเค ให้อยู่แบบสบายๆ ไป นี่เห็นแต่หน้า เฮ้ <laughs> ยังไม่จับ ยังไม่จับ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ อ่ะ ขออุ้มหน่อยได้ไหม อันนี้มาใหม่ อุ้มหน่อยนะ อุ้มหน่อย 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 เออ อุ้มหน่อย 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 นี่ อับ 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 อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย เออ อ่ะ จ้า จับได้ ลูบได้นะ อันนี้เพิ่งเอามาปล่อยเมื่อกี้นะครับ ปล่อยเมื่อกี้ โอเคเนาะ มาใหม่สดๆ ร้อนๆ คือบ่อของเขานะครับ ได้มาแล้วอีกสองตัวนะครับ กบ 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 กบหน้าเขียง ได้มาอีกสองตัวครับ ตัวบักเอฟเลย อับ อับ นะ อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนหรอก โอ้โห สบายเฉิบเลย อ้าว